กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่อง เจ้าน้ำเงินนะครับ ผมมีพระใหม่นะครับ มาแกะให้ชมกันนะครับ เป็น ชื่อรุ่นว่าสร้างบารมีนะครับ นี่นะครับได้มาเป็นซีลเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะให้ชมกันนะครับ มาครับ นี่ครับ สร้างบารมีนะครับหลวงปู่อิ่มนะครับ อื้อหือกล่องแกะยากเหลือเกิน อืม มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ไง โห สีผิวแบบนี้ เป็นรายการที่หกนะครับ เนื้อมหาชนวน ตะปูสังขวานอนนะครับ ลุ้นหน้ากากทองคำนะครับ ลุ้นหน้ากากเงิน แล้วก็ลุ้นฝังพลอย ลุ้นลงยาด้วยนะครับ จัดสร้างนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ นี่นะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ เจ็ดหกเจ็ด นะครับ หมายเลขโค้ด เดี๋ยวเรามาลุ้นออปชั่นกันดีกว่าครับ เฮ้ย ฮันแน่ โอ้โห เป็นงานเพียวๆนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ แลเป็นคลาสสิกดีนะครับ งานเพียวแบบนี้ เป็นพิมพ์บารมีครอบนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ เป็นชนวนด้านนะครับ ส่วนตัวเหรียญก็ มีความคมอยู่เหมือนกันนะครับ มีคมชัดลึกนะครับ เนี่ยครับ นี่คมๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ สร้างบารมีนะครับ หลวงปู่อิ่มนะครับ น่าเก็บครับรุ่นนี้ ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับสายหลวงปู่อิ่มนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ ที่อยากจะให้ผมเอารุ่นไหนมาแกะให้รีวิวกันนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหามาแกะ ให้ทุกคนดูนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ